ส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับกับ BYD Atto 3 นะครับผมคันนี้ลูกค้าออกมาใหม่เลยนะครับผมเข้ามาทำการเคลือบเซรามิกกับพ่นกันสนิมของเรานะครับช่วงนี้ก็จัดโปรกันกระจายเลยนะครับผมเคลือบเซรามิกบวกพ่นกันสนิมนะครับรถไซส์ SUV เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับทั้ง 2 อย่างเลยนะครับจะได้เคลือบเซรามิกเกรดเริ่มต้นเป็น 9H นะครับพ่นกันสนิมซิก้าดำด้านนะครับทั้งคันเลยนะครับผมคันนี้ก็ทำการทำเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วพร้อมส่งนะครับผมเราขัดหมดเลยนะครับ piano black ต่างๆที่เป็นสีดำนะครับหรือว่าจะเป็นตัว body รถที่เป็นสีขาวขัดทั้งหมดนะครับคานหลังคานะครับทำให้หมดกระจกต่างๆมีการเคลือบไร้น้ำให้หมดนะครับผมช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับยังไงก็ออกไปเนี่ยรับรองไว้ว่าน้ำเป็นเม็ดกลิ้งสวยแน่นอนเลยนะครับผมกลับไปบ้านเนี่ยเอาผ้าเช็ดเบาๆนะครับรถใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับผมทำให้ทั้งคันนะครับพลาสติกดำด้านล่างนะครับทุกจุดเนี่ยจะมีการเคลือบน้ำยากัน UV ให้หมดเลยนะครับผมสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับน้ำยาเคลือบเซรามิกเนี่ยมีอายุอยู่ที่ 3 ปีนะครับส่วนพ่นกันสนิมเนี่ยนะครับเรารับประกันอยู่ที่ 5 ปีนะครับระหว่าง 5 ปีเนี่ยถ้ามีสนิมกลับขึ้นมาหรือว่ามีเอฟเฟกต์จากการพ่นกันสนิมเนี่ยเราทำการแก้ไขให้ด้วยนะครับผมก็สวยๆเงาๆแบบนี้นะครับผมฉ่ำๆเลยนะดูความเงานะครับ gloss มากๆนะครับผม ตอนนี้ก็คือรอเจ้าของมารับน้องกลับบ้านอย่างเดียวนะครับผมนี่นะครับก็เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับผมทั้งเซรามิกนะครับแล้วก็พ่นกันสนิมนะครับ สวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยอยากได้ถูกอยากได้แพงมีงบเท่าไหร่ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ Zhane Car Spa ยินดีที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ